เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ Downy Anti-Bac ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ Downy Anti-Bac
สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์จัดพิธีมอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจเสียสละและทุ่มเทความรู้ความสามารถในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง มีนายสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลที่หอประชุมศรีเทพศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายเด่นณรงค์ธรรมา นายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์นำกำนันผู้ใหญ่บ้านจาก สิบเอ็ด อำเภอเข้าร่วมงาน นายชูศักดิ์ชุนเกาะปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานว่าด้วยกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศให้วันที่ สิบ สิงหาคมของทุกปีเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานกำเนิดสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยราษฎรในหมู่บ้านพิจารณาเลือกผู้ใหญ่บ้านของตนเองเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า หรือเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีมาแล้วในการนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์จัดให้มีการมอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากทุกอำเภอเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจเสียสละและทุ่มเทความรู้ความสามารถในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ที่ได้รับรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมรวมทั้งสิ้นจำนวน สี่ คน และมีผู้รับรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านดีเด่นรวมทั้งสิ้นจำนวน สิบแปด คนสำหรับในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม สี่ คนประกอบด้วยกำนันยอดเยี่ยมได้รับแหนบทองคำอาวุธปืนสั้นและเครื่องแบบปกติขาวได้แก่นายไกรแรงงานกำนันตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักได้รับรางวัลเป็นครั้งที่สองนายวิชาญอ่อนอินกำนันตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันได้รับรางวัลเป็นครั้งแรกส่วนผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมได้รับแหนบทองคำอาวุธปืนสั้นและเครื่องแบบปกติขาวได้แก่นางณัฐิชาแก้วกกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่าและนายสมควรอ่อนวิกิตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กล่าวมอบโอวาทแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านที่ร่วมในพิธีครั้งนี้ให้ช่วยกันสร้างศรัทธาจากประชาชนโดยการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริง สถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านจะเป็นที่ยอมรับหรือได้รับความศรัทธามากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับการทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้เกิดแก่พี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ